มื้อนี้ก็จะพาเข้าสวนยางจ้า มาเบิ่ง โอ้ย ยามใดน้อข้อยสิได้กรีดยางจักเทื่อ นี่ ยางที่กรีดเอาไว้มีดหนึ่ง เกือบจะพออาทิตย์แล้วจ้ะ ยังบ่ทันได้กรีดอีกอยู่ เพราะว่าฝนตกมาต้นยางเปียก ว่าจะจอบกรีดตอนกลางวันกะ ก็แนมเบิ่งแต่ฝน เพราะว่าถ้าเกิดกรีดก็บ่ได้ดอกจ้ะ เพราะว่า ยางนั้นแห้งสวย ถ้าเกิดเรากรีดก็ฝนตกมาใส่อีกนะจ๊ะ ก็จะหยอดน้ำกรดบ่ทันอีกนะจ๊ะ ก็เฮ็ดให้เราบ่ได้หยังอีกคือเก่านะจ๊ะ ค่ะ นี่นะจ๊ะ สิบ่มีค่าขนมให้ลูกแล้ว <laughs> เอ้ย สิแม่นคักหลายจ้ะปีนี้ ยาง ยางก็บ่หลายเนาะจ้ะ ก็สองร้อยกว่าต้น พอได้ให้ค่าขนมลูกเนาะจ้ะ ลูกสองคนเนาะจ้ะ ลูกผู้หนึ่งก็ไปเรียนอยู่ในเมืองเนาะจ้ะ เพราะว่าอ้ายลูกชายใหญ่เพิ่นก็ สิบเจ็ดปีแล้วเนาะจ้ะ อ้าย อ้ายของน้องปายเนาะจ้ะ ก็จะนี่ละจ้ะ ก็รอความหวังจากต้นยางนะจ้ะ เพื่อที่จะ หารายได้มาให้ลูกไปโรงเรียนนะจ๊ะในแต่ละอาทิตย์ เพราะว่าลูกชายนะมันก็นอน อยู่ในเมืองนะจ๊ะ เพราะว่าแต่เที่ยวมันแบบว่าก็ไกลแฮงหลายโลก็เลยต้องให้พักอยู่ในเมืองนะจ๊ะ ก็ แม่นี่ก็อาศัยนี่ล่ะจ้ะ ต้นยาง ยางนี่ล่ะจ้ะส่งลูกเรียนนะจ๊ะ ลูกอยากเรียนแม่ก็ต้องให้เรียนนะจ๊ะ เพื่ออนาคตของลูกเรานะจ๊ะ นี่ล่ะจ้ะต้นยางพาราเปียกหมดจ้ะ ยามใดข้อยสิได้กรีดน้อบัดนี้ คือมาเปียกคักแท้ สิแห้งให้ข้อยได้กรีดบ่ล่ะมื้อนี้ ลูกสาวสิบ่มีค่าขนมแล้วเด้อจ้าเซาตกนี่จ้ะฝนอย่าตกมาคักหลาย สิเฮ็ดหยังก็บ่ได้นะจ๊ะ ต้องจอบรอตั้งแต่ฝนจ้ะ โอ้ย ยามใดสิแห้งกันแบบนี้นี่ คันแดดบ่ออกนี่ บ่แห้งเด้จ้ะต้นยาง ถ้ามีแดดแล้วก็มีลม ก็คงจะจอบกรีดตอนกลางวันได้เนาะจ้ะ ถ้าเกิดว่าบ่มืดฝนมาอีกเนาะจ้ะ แต่ว่ามื้อนี้ก็เบิ่งบรรยากาศคือจั่งโล่งๆแหน่บ่คือซุมื้อปานใดเนาะจ้ะ ซุมื้อนี้จะมืดครึ้มนะจ๊ะ มื้อนี้ก็คงจะให้พ่อบ้าน <coughs> กรีดตอนกลางวันเนาะจ้ะ เพื่อที่จะได้ เสริมเติมกันเนาะจ้ะ เพราะว่ามีดเดียวก็น้อยแรงเนาะจ้ะ ก็ อันขายบ่ได้หลายเนาะจ้ะ อาจจะกรีดใส่ประมาณสองมีดก็คงจะ อัน จกออกขายได้เนาะจ้ะยางก่อน เพื่อที่จะให้ลูกไปสองคนไปโรงเรียนเนาะจ้า จ้า คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า